แต่ว่าช่วงนี้เย็นๆแบบนี้พี่แบงค์น่าจะหิวแหละเมื่อกี้ดูข่าวทุเรียนแล้ว
อื้อฮือ
แหมก็เลยจะพาพี่แบงค์แล้วก็คุณผู้ชมค่ะพาไปร้านอาหารหนึ่งอยู่ที่กลางน้ำบรรยากาศชิลๆและก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะไปดูกันค่ะว่าจะสวยงามชิลๆขนาดไหนค่ะ พาคุณผู้ชมแล้วก็พี่แบงค์ค่ะไปที่ร้านจ๊วดคาเฟ่ค่ะอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะกลางน้ำจริงๆน้ำสีเขียวขจีแบบนี้เลย
โอ้โฮ <chuckles> ชื่อร้านนี่ทันสมัยมากเลย
จวดค่ะจวดค่ะจวดกันเลยไปนั่งรับประทานท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะแล้วก็มีซุ้มอาหารเป็นส่วนตัวด้วย
<laughs> โอ้โฮ
บนผืนน้ำที่สำคัญมีที่เอนหลังให้พักผ่อนหย่อนใจด้วยมันชิลขนาดนี้
โอ้โฮ นึกว่าเกาะบาหลีนะเนี่ย <laughs>
อ๋อโอ้โห ซุ้มใครซุ้มมันเลยค่ะทานอาหารรสชาติอร่อยๆด้วยเชฟฝีมือหนึ่งเลยนะคะเคยทำอยู่โรงแรมชื่อดังเลยทีเดียวที่ร้านเองค่ะเขามีอาหารให้เลือกกว่า100เมนูค่ะแต่เดี๋ยวเราจะบอกเมนูเด็ดๆที่ใครมาต้องสั่งกันหน่อยโอ้โหบรรยากาศดีจริง
ครับ ครับ โอ้โฮนี่
โอ้โหนี่คือร้านเขาคงใหญ่นะเดินก็คงจะเหนื่อย
พนักงานเสิร์ฟใช่ไหมครับนี่ คือ เดินไม่ทันแล้ว
โอ้ใช้วิธีแบบนี้เลย
ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ
อ่ะเมนูที่ใครมาต้องสั่งก็คือยำส้มตำค่ะก็คือการเอาเส้นมะละกอเนี่ยไปชุบแป้งทอดกรอบแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำยำรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะเนี่ยแหละ
อื้อฮื อ โอ้โฮ อื้อฮื อ
มียำจวดค่ะเมนูเด็ดที่พลาดไม่ได้
ครับ
ยำจวดเขาก็มีทั้งปูหอยแมงภู่กุ้งหมึกหมูยอไส้กรอกคลุกเคล้าเข้ากับน้ำยำแล้วก็น้ำปลาร้าสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
โอ้โฮ ดูดิแล้วตัวโตๆตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ และเมนูใหม่ล่าสุดก็คืออีสานพาเพลินค่ะเป็นเมนูที่ทานได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ
ก็มีปลาช่อนเผาหอยแครงลวกเส้นขนมจีนส้มตำผักปลอดสารพิษเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเหนียว
อื้อฮือ ครับ โอ้โฮ
ก็คือมาเป็นกระด้งใบใหญ่เลยกินได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียว
โอ้โฮ ครับ
โดยวัตถุดิบนะคะทุกเมนูเขาบอกว่าเลือกสรรมาอย่างดีใช้แต่ของสดใหม่สะอาดถูกหลักอนามัย
โอ้โฮ
รับประกันความอร่อยที่สำคัญนอกจากอาหารแล้วเขาบอกว่าเมนูเครื่องดื่มเนี่ยเขามีสมูทตี้มีชากาแฟให้บริการอีกด้วย
โอ้โฮ
เผ็ดๆนะดื่มสมูทตี้หวานๆเปรี้ยวๆเย็นๆมันชื่นใจค่ะ
จื๊ดเข้าไปนะ อื้อฮื อ
โดยเจ้าของร้านคือคุณธนยศสารมณีเล่าให้ฟังว่าร้านเนี่ยเปิดให้บริการมาเกือบปีหนึ่งแล้ว
ครับ
ตั้งใจจะทำให้ร้านอาหารเนี่ยเป็นทั้งร้านอาหารและสถานที่พักผ่อนแบบครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศกลางน้ำค่ะแล้วก็มีซุ้มอาหารให้บริการกว่า30ซุ้มก็เป็นที่นิยมของลูกค้าแหละวันหยุดนะก็อยากมาใช้เวลากับครอบครัวมารับประทานกันซึ่งตอนนี้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากก็เลยต้องวางระบบคิวหลังจากซุ้มอาหารเต็มค่ะก็คือลูกค้าเนี่ยต้องสแกน QR code ก่อนเพื่อรับคิวที่ซุ้มใหญ่กลางน้ำแล้วก็ดูลำดับจำนวนคิว
โอ้โฮ ถึงขั้นต้องจัดคิวเหรอครับ
โอ้ คือบรรยากาศมันชิลมากจนลูกค้าเขาบอกว่าต้องจองคิวกันเลยทีเดียว ใครสนใจเนี่ยหรือว่าอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยอยากไปลองชิมนะคะ ไปเลยค่ะ จ๊วดคาเฟ่
โอ้โฮ
ริมถนนเลี่ยงเมือง บ้านเต่านอ ติดพุทธมณฑลอีสานและฌาปนสถานหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ครับ
เปิดให้บริการทุกวันเลย 11 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0910635489 ได้ค่ะ
นี่แหละครับไปนมัสการหลวงพ่อคูณก่อนเอาฤกษ์เอาชัย
ใช่แล้ว สิริมงคลเนาะโอ้
อิ่มบุญเสร็จปุ๊บฮะไปจ๊วดคาเฟ่เลย
ต้องอิ่มท้องก่อนกลับด้วยโอ้
ฮะ โอ้โหนี่พูดสีหน้าสีตานี่จริงจังมากเลย
บรรยากาศมันดูชิลอ่ะชอบอ่ะ
แล้วดูฮะเมื่อกี้ใช้โดรนถ่ายภาพมุมสูงนะเหมือนเกาะบาหลีนะเป็นแบบโอ้โหซุ้มใครซุ้มมันเนี่ยเหมือนรีส่อร์ทเลยนะครับนี่ใครมีโอกาสนะในช่วงนี้นะเฟส3แล้วเริ่มคลายล็อกแล้วนะ
สวยนะโอ้ ใช ค่ะ เริ่มคลายล็อกด้วยไปกันได้เลย
ว่างเสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับ